สวัสดีค่ะกราบเรียนคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวธยิดาประสาวาท ตำแหน่งครู โรงเรียนนิคมสร้างตนเองสงเคราะห์ชาวเขา อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสามค่ะ ปัจจุบันดิฉันปฏิบัติหน้าที่เป็นคุณครูประจำชั้น ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาไทย วิชาประวัติศาสตร์ วิชาภาษาอังกฤษ และวิชาการงานและอาชีพค่ะ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองสงเคราะห์ชาวเขา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยสามสิบสอง คน มีข้าราชการและบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบสอง คน แบ่งเป็นข้าราชการ สิบเจ็ด คน อัตราจ้าง สาม คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ลูกจ้างประจำอีก หนึ่ง คนค่ะ ซึ่งโรงเรียนนิคมสร้างตนเองสงเคราะห์ชาวเขา ส่วนใหญ่นักเรียนจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ จะมีเย้า พม่า มูเซอร์ อาขาค่ะ วันนี้ดิฉันขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปัญหาที่ดิฉันได้พบกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นักเรียนส่วนใหญ่ในที่นี้จะเป็นนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมดในห้องเรียน เช่น เย้า พม่า ลาหู และอาขา ซึ่งนักเรียนจะมีการฟัง พูด อ่าน ภาษาไทยยังไม่ค่อยได้ นักเรียนบางคนถึงต้องให้เพื่อนนะคะ ช่วยเป็นล่ามมาแปลเพื่อสื่อสารกับครูจะได้เข้าใจนะคะ ซึ่งส่งผลให้ทักษะการอ่าน การเขียน การพูดวิชาภาษาอังกฤษ ให้นักเรียนมีทักษะที่พัฒนาการช้า นักเรียนเขียนและอ่านไม่ถูกต้อง และพูดออกมาได้ไม่ชัดเจน อีกทั้งส่วนใหญ่ นักเรียนสามารถท่องพยัญชนะภาษาอังกฤษได้ แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าตัวนี้คือตัวอะไร เช่น ถ้าเวลาครูชี้ว่าอันเนี้ยเป็นพยัญชนะตัว B แต่นักเรียนไม่สามารถตอบได้ว่าตัวนี้คือตัว B ซึ่งปัญหาเหล่านี้ส่งผลทำให้วิชาภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่ยากสำหรับนักเรียน และนักเรียนไม่อยากเรียนภาษาอังกฤษ ที่สำคัญส่งผลให้นักเรียนมีทัศนคติไม่ดีในวิชาภาษาอังกฤษ ดิฉันจึงได้เล็งเห็นความสำคัญถึงปัญหาในข้อนี้ จึงได้พัฒนาทักษะการเขียน การอ่าน การพูดภาษาอังกฤษ ให้แก่นักเรียนโดยการใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอน Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และเน้นให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ ซึ่งดิฉันได้ใช้ขั้นตอนในการสอน ห้า ขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่ หนึ่ง Warm up ขั้นตอนที่ สอง Presentation ขั้นตอนที่ สาม Practice ขั้นตอนที่ สี่ Production ขั้นตอนที่ ห้า Wrap up ขั้นที่ หนึ่ง Warm up ขั้นนี้นะคะดิฉันจะใช้สื่อเพลงค่ะ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อสร้างบรรยากาศในห้องเรียนให้มีความสนุกสนาน และนักเรียนรู้สึกสนุกสนานในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ อีกทั้งยังรู้สึกผ่อนคลาย พร้อมที่จะรับความรู้และเรียนวิชาภาษาอังกฤษในเรื่องใหม่ๆค่ะ หลังจากนั้นดิฉันก็จะทบทวนให้นักเรียนทบทวนความรู้เดิม โดยการทบทวนใน PowerPoint ค่ะ ซึ่งจะขึ้นภาพก่อน และให้นักเรียนบอกว่าภาพผลไม้ชนิดนี้ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร และให้นักเรียนนะคะ ช่วยกันสะกด บอกพยัญชนะในคำศัพท์ด้วยค่ะว่ามีอะไรบ้าง เนื่องจากในห้องมีนักเรียนหลายคน ที่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าพยัญชนะตัวนี้เรียกว่าอะไร ซึ่งการทำเช่นนี้จะให้นักเรียนได้ทบทวนและฝึกพยัญชนะด้วยค่ะ แล้วสื่อ PowerPoint ดิฉันจะใช้ความหมายค่ะ โดยการใช้รูปภาพจะไม่ใช้เป็นตัวอักษร เพื่อที่จะให้นักเรียนสามารถจดจำความหมายจากรูปภาพได้มากและง่ายกว่าค่ะ ขั้นตอนที่ สอง ขั้น Presentation ขั้นตอนนี้นะคะ ดิฉันจะใช้เกมค่ะ มาช่วยในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เกมนี้มีชื่อว่าเกมกระซิบคำศัพท์จับคู่เงาผลไม้ค่ะ ซึ่งกติกาของเกมครูจะแบ่งนักเรียนออกเป็นสองทีม และให้แต่ละทีมเลือกว่าใครจะเป็นหัวหน้า ซึ่งใครเป็นหัวหน้าทีมนั้นตำแหน่งจะอยู่ข้างหน้าแถวค่ะ แล้วให้นักเรียนปรึกษาหารือกัน ว่าใครจะอยู่ตรงกลาง ใครจะอยู่หางแถว ซึ่งถ้าพร้อมแล้ว ครูจะเป็นคนไปกระซิบค่ะ ไปบอกนักเรียนอยู่หางแถว ไปพูดคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ คำศัพท์ผลไม้ภาษาอังกฤษ เช่นครูพูดว่า apple กระซิบเบาๆ นักเรียนคนที่อยู่หางแถว ก็จะกระซิบคำว่า apple ให้เพื่อนที่อยู่ข้างหน้า และเพื่อนและเพื่อนที่อยู่ข้างหน้านะคะ ก็จะกระซิบให้เพื่อนอยู่ข้างหน้าไปเรื่อยๆ จนถึงหัวหน้าค่ะ หัวหน้าทีม พอหัวหน้าทีมได้รู้ถึงคำศัพท์แล้ว ได้ยินคำศัพท์แล้ว ก็ต้องค้นหาคำศัพท์ ภาพ ผลไม้ แล้วมาจับคู่ให้ถูกต้องค่ะ หากทีมใดนะคะ จับคู่ภาพผลไม้และคำศัพท์ผลไม้ถูกต้องทั้งสองอย่าง ก็ได้สองคะแนนค่ะ แต่ถ้าทีมใดถูกอย่างใดอย่างหนึ่งได้หนึ่งคะแนนค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะช่วยพัฒนาในด้านทักษะพูดการฟังนะคะ อีกทั้งยังให้นักเรียนได้มีปฏิสัมพันธ์กันด้วยค่ะ ได้ทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้ฝึกการพูดคุยการเจรจา ปรึกษาหารือกับเพื่อน ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยค่ะ ขั้นที่ สาม practice ขั้นนี้นะคะ ครูให้นักเรียนทุกคนนะคะ ถามครูค่ะ ว่าครูชอบผลไม้อะไรเป็นภาษาอังกฤษ และครูก็จะเป็นคนตอบนักเรียนค่ะ หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนถามเสร็จแล้ว ครูกับนักเรียนก็สลับกัน ให้ครูเป็นคนถามบ้าง และให้นักเรียนทุกคนตอบค่ะ และหลังจากนั้นคุณครูแบ่งนักเรียนเป็นสองฝั่ง ให้นักเรียนเป็นฝั่ง A แล้วก็ฝั่ง B เริ่มแรกให้ฝั่ง A ถามก่อน แล้วก็ให้ฝั่ง B เป็นฝ่ายที่ตอบ แล้วก็สลับกันค่ะ ให้ฝั่ง B เป็นฝ่ายถามบ้าง และให้ฝั่ง A เป็นฝ่ายตอบค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกสนทนาค่ะ ขั้นที่ สี่ production ขั้นตอนนี้นะคะ ดิฉันจะให้นักเรียนฝึกสนทนากันค่ะ จับคู่ฝึกสนทนา การถาม การตอบ เกี่ยวกับการชอบผลไม้ค่ะ ซึ่งให้นักเรียนนะคะ บอกผลไม้ที่ตนเองชอบคนละหนึ่งชนิดค่ะ เมื่อนักเรียนฝึกจนคล่องแล้ว ดิฉันก็ให้นักเรียนออกมาสนทนาหน้าชั้นเรียนทุกคู่เลยค่ะ เพื่อให้นักเรียนฝึกสนทนาและสร้างความมั่นใจตนเองในการพูดหรือนำเสนอหน้าชั้นเรียนค่ะ หลังจากที่ทุกคู่ได้สนทนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดิฉันก็แจกใบงานให้นักเรียนวาดรูประบายสีผลไม้ที่ตนเองชอบคนละหนึ่งชนิดนะคะ และให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ในชื่อผลไม้ที่ตนเองชอบด้วยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเป็นการฝึกทักษะการพูดและก็การเขียนภาษาอังกฤษค่ะ ขั้นที่ ห้า Wrap up ขั้นตอนนี้นะคะ จะให้นักเรียนอาสาสมัครออกมานำเสนอใบงานของตนเองค่ะ นักเรียนที่ออกมานำเสนอใบงานของตนเองนั้น ต้องอ่านคำศัพท์ สะกดคำศัพท์ ให้เพื่อนๆอ่านและให้เพื่อนๆสะกดตามนะคะ เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้ทบทวนและฝึกฝนคำศัพท์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ครูให้นักเรียนทุกคนร่วมกันสรุปคำศัพท์และประโยคที่ได้เรียนในวันนี้ด้วยค่ะ จากการจัดกิจกรรมในการเรียนการสอน จะเห็นได้ว่านักเรียนได้เรียนเรื่องผลไม้ซ้ำๆ เพื่อให้นักเรียนมีความจำคำศัพท์ได้มากขึ้น และมีความแม่นยำมากขึ้น แต่ในรูปแบบการสอนที่หลากหลายทำให้นักเรียนรู้สึกไม่เบื่อในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ เรื่อง fruit จากที่ดิฉันได้นำเอาวิธีการสอนในรูปแบบ Active Learning ในกระบวนการการจัดการเรียนรู้ในวิชาภาษาอังกฤษ เรื่อง Fruit ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จะเห็นได้ว่านักเรียนทุกคนมีผลการประเมิน ทักษะด้านการเขียน ทักษะด้านการอ่าน และทักษะด้านการพูด ผ่านเกณฑ์ประเมินที่กำหนดไว้ได้ทุกคนนะคะ และนักเรียนมีความสนุกและกระตือรือร้นในการเรียน ชอบในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษมากขึ้น และนี่นะคะก็คือการสอนในรูปแบบของ Active Learning ในวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งของโรงเรียนนิคมสร้างตนเองสงเคราะห์ชาวเขา ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านสำหรับการรับชมรับฟัง ขอขอบคุณค่ะ